อันนี้ตุ่มซื่อครับน้อยๆลังน้อยๆ โอ้ ง่ามุนเอกแงกเลยครับพี่น้อง ตุ่มซื่อ ออกได้ครับ ง่ามันหมุนครับพี่น้อง โอ้ย มีหลังนี่ <laughs> ต้มโตครับรุ่น โอ้ย ง่ามุนอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งครับมันเห็ด <laughs> นั่นนะ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าครับมื้อนี้ ในช่วงเวลาที่ตะเช้าครับ ประมาณตี 5ครับผม ลมวีวีครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาหยังมาดิ บ่าวอีสานนี่พาพี่น้องมาหายามตุ้มปลาไหลครับ มาใส่ไว้ค่ำๆพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ เลิกงานมาก็มาใส่ครับ ใส่ไว้17หลังนะ ครับบ่เคยใส่ยามนี่เด้ครับบ่าวอีสานเคยใส่ตั้งแต่ช่วง ที่ว่าเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วแล้วน้ำมันลงเนาะ ใส่น้ำหนอง อันนี้น้ำมันยังหลายครับ ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะครับผม ว่าเป็นจั่งใด ไปนี่ครับ สาแหลกอยู่นี่ครับนี่ว่าจะคือบ่สองหลังแล้วผม นี่ครับพี่น้องสภาพไม้ก็สิ เป็นประมาณนี้เนาะหกหกจังซี่ครับนี่หนองครับนี่ แต่ฝั่งนี่เป็นไหนาครับน้ำก็ยังมีอยู่ครับ ใส่ในหนอง หลังหนึ่ง ในไหนาหลังหนึ่งครับผมไป โอ้หลายครับผม ยามตุ่มมันก็จำเป็นต้องมาแต่เช้าครับของแบบนี้เนาะ มาสวยบ่ได้ครับผม เอ้าลุ้นเบิ่งหลังแรกครับ มีหยังบ่นี่ น้ำหลายๆจังซี่ก็บ่เคยกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งเคยมาลองนะครับ มันจะมีเอียนมา เบาแวง โอ้ย โอ้ สองแต้มครับ แต่แห่งใส่บ่ใหญ่หรอกพี่น้อง ใหญ่กว่านิ้วสี่เนี่ยแหละครับ <laughs> โอ้ เอ้า เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับผม นะครับ ใหญ่กว่านิ้วชี้แน่เนาะ เอ้า ตุ่มเฮาอะ เหยื่อก็เป็นเหยื่อไส้เดือนคือเก่าล่ะครับ ไส้เดือนสับ คือเก่า คือบ่าวอีสานเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ คลิปก่อนๆนี่ครับ แต่ปีกายพู้นน่ะ ไป ในไหนาเป็นได หลังแรกก็มีแต้มก็ถือว่า โอ้ ดูดีอยู่ครับ ใช่เลย หลังนี้ในไหนาครับผม เอียนตอนนี้ยังบ่ทันได้ขอนเนาะ ว่าแต่บ่พลาดครับ ขออย่างเดียว คือเบาแล้ววะ โอ้ ในไหนาบ่มีหยังครับ <laughs> หลังสองพลาดครับ สะไคใส่น้ำสางซะ โอ้ เสียดาย ไป นี่นะครับ ใส่เดือนเนาะนี่ เดี๋ยวสิหาว่าบ่าวอีสานตั๋วครับ นี่ครับ หลังหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง เป็นสางครับ มีบ่ครับ แต่หลังละโตก็ยังดีเนาะ อันนี้เงียบครับพี่น้อง โอ้ มันมีเอียนเข้าสางครับพี่น้อง บ่ถือครับนี่ เหยื่อไส้เดือนเฮา โอ้ ไป เอ้า พี่น้องครับ ไม้นี่เป็นไม้สางครับนี่ 66 ครับ เป็นจะมีปลาไหลอยู่เด้ นี่ก็เป็นป่าเขาครับ มีบ่เอียน ปลาเอาสองแล้วดิ โอ้ บ่มีหยังเลย ปลาไหลบ่ทันได้เข้าสางครับ โอ้ ไปพี่น้อง เบิ่งหลังต่อไปครับ หลังนี้ใส่ไว้นำไหนาพี่น้อง ข้างๆสางนี่แหละ อันนี้ตุ้มซื่อครับ น้อยๆ หลังน้อยๆ โอ้ ง่ามุนเอกแยกเลยครับพี่น้อง ตุ้มซื่อ ออกได้ครับ หลังนี่ หมกผ่าน ตุบซื้อครับหลังหน่อยๆหนึ่งวันจะสีหลังใหญ่ครับ <laughs> โอ้แย่ๆพี่น้อง บ่ถือครับ พี่น้องครับเบิ่งห่วงเขาเข้าเจ้านะ สุดยอดครับ หลังนี้ใส่อยู่หม่องน้ำไหล มีหยังมา ง่าแตกครับบางหันโอ้เสียดายอย่าใส่น้ำให้นะ โมมีหยังพ่อตู เป็นง่ามุนมุนบัตถุอันโอรส มันจังไดสันเด เดี๋ยวไปเห็ดง่าใหม่ละครับ มองอีกหลังนึงครับ คาดว่าจะเงียบคือกัน อีหลี โอ้ ง่ามุนบ่ล่ะ อ่อน บ่เวิร์ก นี่ บ่ได้ขัวดอกพี่น้องเอ้ยมื้อ โอ้ง่ามุนเบิดพี่น้องเอ้ย มันสิไปขังเอียนอยู่ได้จั่งใดเบิ่งนะ ขังดีๆบัดเอาไปใส่น้ำหนองบัดบ่ถือ เสียดายพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งในหนองครับอีก 2-3 หลัง บ่เวิร์กบ่เวิร์ก เป็นน้ำตุ่มครับง่ามุนเบิดล่ะ นั่นไง ห้อยปลาไหลออกครับนี่ มึนๆอยู่เลย เห็ดพ่อได้ขายซื้อเนาะ หักเบิด ปลาไหลออกได้ครับ สมพรบ่ถือ อีกหลังพี่น้องในให้หน้าเกียบลืม เงียบกิ๊บ บ่มีหยัง มันต้องพุ่นละน้ำผ่อนขอนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ลองเบิ่งซื่อๆดอกครับบ่เคยใส่ยามนี้จักเที่ย เลยมาลองเบิ่งซื่อๆให้มันพอได้หายห่วง น้ำหนองก็บ่ค่อยได้ใส่ครับ มันมีเพิ่นใส่ลันน้ำอยู่ก็เลยบ่ใส่ เบิ่งดิล่ะง่าหมุนเบิดพี่น้อง หักเบิดเลย <laughs> มันสิไปอยู่เอียนได้จั่งใดนะเบิ่งนะ โกนจังปางนะ เอียนมีอยู่แล้วครับเบิ่งดิล่ะ ทิ่มกันแล้วเขาปลูก อ๋อเสียดายเด้สิได้มาใหม่อยู่ครับ นั่นเห็นบ่ นี่ตุ่มเจ้าของเองครับมีเอียนครับ นี่ตัวหนึ่งบ่ใหญ่ดอก อันนี้ตุ่มบ่าวอีสานเองครับได้กินครับ หนึ่งดอกครับ นะครับ หนึ่งแต้มนะ ตุ่มเจ้าของเอง เอ้าอีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับใกล้ๆกัน มีหยังบ่ มีเจ็ดหลังครับตุ่มเจ้าของ ยามมาแล้วนี่หลังที่ห้านี่มีบ่ บ่เข้าครับ สะไคใส่ไว้ฟังซาไป ใส่ในไหหน้าครับโพด ไปพี่น้อง เหลืออีกสี่หลังครับ มาพี่น้องสางนี่สองหลังครับ บรรยากาศนะ ตะเวนเริ่มสิขึ้นแล้วครับ สองหลังครับอยู่สางนี่ แท่งเบิดนี่เหลือสี่หลังครับ สิมีหยังวะนี่ ง่ามันหมุนครับพี่น้อง โอ้ย มีหลังนี่ <laughs> สามแต้มครับ ใหญ่กว่านิ้วชี้เนี่ยนี่แหละ <laughs> เอายังดีก็บ่ได้ครับ ต้มโตครับรุ่น นี่เนาะ สามแต้มครับ พี่น้องครับมาลุ้นน้ำกัน หลังนี่ มันจะมีป่ะ ตุ่มซื้อครับถือคิ้วหลังหนึ่ง โอ้ย ง่ามุนอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งครับมันเห็ด <laughs> โอ้ตุ่มตลาดพี่น้อง คันถือตัวใหญ่นี่บ่ได้กินดอก ง่าอ่อนๆหนึ่งครับพี่น้อง เฮ็ดพ่อได้ขายนะพี่น้องเนาะ ฮะ บ่ว่ากันดอกครับเบิ่งนะ เดี๋ยวสิได้ไปเฮ็ดงาใหม่ครับ งานนี่บ่เวิร์ก เดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เซ็งเลยครับเบิ่งนะ จางปางแทนที่สิได้ครับ ไปครับ อ่ะพี่น้องครับดวงอาทิตย์กันจะขึ้นก็ขึ้นไว้เนาะ ไปสองหลังนะครับสุดท้ายแล้ว สุดท้ายและท้ายสุดนี่ในสางครับนี่ เป็นสางของอ้ายครับ อ้ายทางแฟนบ่าวอีสานนะ ทางลุงครับ เอา สิมานวะ สางลุง นั่นนะ ว่าแล้วตุ่มเจ้าของครับสองแต้มงามๆครับผม โอ้ใหญ่อยู่ รู้เรื่องครับรู้เรื่องตุ่มเจ้าของนี่ งามันแตกต่างจากของเขาเนาะนะครับ ไม่ได้ย่องของเจ้าของหรอก เบิ้งครับของเขานี่ของเขาเจ้า อยู่ในไหนาครับของปลาสีแลนมาสาง ห้อยปลาบืนจน หมุนแหกแง่ครับ เบิ้งรถ จนวานห้อยหนู มันจะมีบ่ คือมันง่าห่างคือเอา ดึงขึ้นมา โอ้ <laughs> โอ้เอียนมันเข่าสางหรอบ่วะพี่น้องอันนี้บ่มีร่องรอยหยังหรอกครับนี่ แสดงว่าบ่มีเอียนครับอยู่จุดนี้ เข่าสางครับเอียน ใส่น้ำสางเลยครับบัดนี้ น้ำมันก็น้อยแล้วครับมันเลียอยู่แถวแถวปากสางนะ คิดว่ามันสิอยู่มันก็บ่อยู่ครับ เอาเดี๋ยวบ่าวอีสานสิเทเบิ่งครับผม หลังสุดท้ายแล้วก็ปิดคลิปเนาะ17หลังได้จักแต้มมาเบิ่งกัน อย่างน้อยๆก็สิได้อ้อมอยู่แหละ คิดว่า โอ้ย สองครับผม หนึ่งสอง โอ้ โมเมนต์สิแปะ ไก่ครึ่งโลอยู่บ่ครับเอียนตัวบ่ใหญ่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ประเดิมเนาะ ครั้งแรกของฤดูกาลนะโอ้ 7-8 ตัวได้ครับ แป้งใส่บ่ยันบันได บางที่อาจจะถือตัวใหญ่ครับมูงาห่างๆนะงาพังๆออกเนาะ ถือเอี้ยนแน่นอนครับขันงาเป็นจังซั่นเนาะ ประมาณ 3-4 หลังนี่แหละครับที่มันพังงาออกครับ เสียดายอยู่ เอาไปพี่น้องเฮา บ่าวอีสานก็สิไปเฮ็ดงานแล้วครับเช้านี้ มื้อแลงสิว่ากันใหม่ครับผมเลือกมาจะกี่ทันบ่บุนี่ เพราะว่ามันต้องหาเหยื่อเนาะฮะที่ เฮ็ดงานบางมือก็เลิกตะเว้นบางมือก็เลิกค่ำครับเพราะว่าเฮ็ดงานวัดทีพี่น้อง บางคนอาจจะสงสัยว่าบ่าวอีสานเฮ็ดงานหยังเนาะ ไปเป็นลูกน้องหัวหน้าล้างวัดครับผมอยู่สุวรรณภูมินี่แหละครับ อ๋อจังใดก็ สันชอบเนาะพี่น้องเนาะกับการใส่บัง ตุ่มปลาไหลครับผมบ่แม่นบังเนาะ อันบังอาจจะเป็นบังลั่นเนาะนี่ของบ่าวอีสานเฮ็ดเองกับของตลาดครับคนละขนาดเลยครับ ง่าก็ มุนแบบ อันนี้บ่เป็นหยังบ่ค่อยบ่มีห้อยหรอกครับอันนี้ลังนี่ ของสั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไว้จะพอกันคลิปหน้าครับบ่าวอีสานสิโกโฮมกันครับผมกลับบาทเนาะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ ก็บ่ถือว่าหมานปานใด เดี๋ยวบ่าวอีสานสิมาจัดให้เบิ่งใหม่ดอกพี่น้อง ไว้จะพอกันคลิปหน้าครับเฮ็ดงานมาใหม่ก่อนนะครับผม สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ